ท่านก็ว่าท่านได้เป็นสสนี่ตำบลค้อเหนือขาดแคลนเรื่องประปา
ฮะ
ท่านสิมีแนวทางช่วยเหลือจั่งใดนะครับ เพราะว่าท่านสสลางเที่ยสสผู้เก่านี่ก็ลางเที่ยไปติดต่องานจั่งซี้เพิ่นก็บอกว่า เว้าอีหลีเลยเรื่องประปาที่ บ่ได้อยู่ในเกณฑ์เพิ่นหมายถึงว่า
เป็นปัญหา
อืม
บ่ได้เป็นหน้าเป็นตาเพิ่นถ้าท่านเป็นสสท่านสิ จั่งใดครับช่วยเหลือตำบลค้อเหนือจั่งใดครับ
อ๋อตัวนี้คือว่าถ้าเกิดว่าได้เข้าไปเป็นนะฮะมันก็จะมีในส่วนของงบประมาณของแผ่นดินอยู่แล้วนะครับทางผมก็จะประสานให้ นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าSML ครับหมู่บ้านเล็กกลางใหญ่ในส่วนตัวนี้หมู่บ้านใดที่ว่าขาดเหลืออีหยังครับบ่ว่าจะเป็นน้ำประปาเป็นถนนหรือว่าเป็นศาลากลางบ้านหรือว่าจะปรับปรุงอย่างต่างๆนี่ SML นี่สามารถที่จะเอาเงินส่วนตัวนี้ไปใช้จ่ายเฮ็ดได้
เฮ็ดได้นะครับเนาะ
นะครับ
เป็นสัญญาใจเนาะว่าสิมาเฮ็ดให้ตำบลค้อเหนือ
บ่ถือว่าเป็นสัญญาดีกว่าเพราะว่าสัญญามันจะบ่ได้
มันจะเกี่ยวกัน
บ่
ครับผมครับ <laughs> ครับผมครับนะครับ
ครับผม
ถือว่า
ไท
ถือว่าเพิ่นจะประสาน
จะประสานให้นะครับ
ครับผม ไทบ้านมีหยังสิถามบ่ครับ
มีบ่ยา
มีหยังสิถามเพิ่นบ่ครับ บ่มี
ยกเลิกไข่ซังกิโลดีบ่
ยกโลกใครกันจักกิโล <laughs> โอเคครับ
ครับครับ
ครับ
ผมขอบคุณครับ
ผมครับ ครับผม